ครับผมสวัสดีครับ แม่แม่พี่พี่ๆนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ เดี๋ยวไปดูว่าวันนี้รุ่งเรืองมีอะไรกินนะครับ เพราะว่าเป็น ไปเกี่ยวหญ้าได้มากพอดีนะครับถึงรุ่งเรืองก็บ่ได้กินดนเลยมัน เอาแบบ ยังบ่ทันได้อาบน้ำนะครับ เอาให้มันกินก่อนนะครับ นี่เลยครับ บ้านโกไปฟุกมากมื้อนี้ครับ ผมแบบ แบกจนเมื่อยนะครับ อืม เจ้าของเพิ่น ได้มาโบกรถพอดีครับว่าเอาต้นกล้วยบ่ว่าซั่นโอ้ย ทั้งนบทั้งไหวครับ ดีใจหลายครับ ที่ได้ให้ รุ่งเรืองได้กินมื้อนี้ครับ เพราะว่าก็บ่ได้กินนานแล้วครับ พวกหยวกพวก ใบนี่ครับ เป็นยานะครับ เป็นยาเคลือบกระเพาะนะครับ เคลือบลำไส้นะครับ มียางเป็นยางกล้วยนะครับ มันก็กินแบบสบายนะครับ ขากล้วยห่าง ครับเดี๋ยวมาเบิ่งนี่ครับก็ได้หญ้ามานำมื้อนี้ได้หญ้ามานะครับแล้วก็ได้ต้นกล้วยมา พอสมควรนะครับ นี่ครับ กินอยู่ประมาณสักสามมื้อครับ อีแดงน้อยขนมากเกือบบ่แล้วครับ ผม นี่หน่วยหน่วยก็อ่อนๆนะครับ เอาไปตำครับตำเอาพอดี ก็มีหญ้านะครับมื้อนี้ได้กินอาหารสมบูรณ์ครับ ผม ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ แม่แม่ทักมาว่าลุงเรื่องคือจอยใช่ไหมสันว่า ก็ ลดลดอาหารอยู่ครับ เพราะว่าเริ่ม ได้สิบสี่สิบห้าเดือนแล้วก็ต้องเริ่มลดแน่นะครับ เดี๋ยวเอามาบำรุงเอาทั้งนอกนะครับ แม่แม่ก็ เตรียมโตนะครับไว้บำรุงเอานะครับ เนาะ อยู่ทางนอกเอาลุงเรื่อง เอาละสวัสดีแม่หน่อยเร็วสวัสดีสวยเร็ว สวยหน่อย สวย เฮ้ เสียงมันหวานก็นั่นนี่อย่างคือบ้านคือเมืองกันนี่ สวัสดีสวย เร็ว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 พ่อจะไปแล้วเร็วสวัสดีสวยเร็ว สวย เบิ้ง สวย ไหมหวานหวาน เสียงกับบ่หวานคือเก่าเหรอครับ จะเป็นแนวไหนมันเขามีแต่อีกอีกอักอักไงครับ เพื่อนนี่ว่าสัน นะครับเดี๋ยวมาเบิ่งยายเหล่า ใบกล้วยนะครับ ครับเช้านี้ก็สิกินใบกล้วยก่อนนะครับ อืมครับ ได้มาทั้งต้นทั้งใบนะครับเจ้าของเพิ่นก็ ใจดีนะครับเพิ่นว่าเอาไปให้ช้าง กล้วยเป็นหน่วยอยู่เพิ่นก็ยังให้นะครับเพิ่นก็ว่าเพิ่น สงสารช้างคือกันนะครับ ก็กราบขอบพระคุณนะครับเนาะ เจ้าของกล้วยนะครับผม ครับผมสำหรับมื้อวานนี่ก็ ก็สิคลุกคลักแน่นะครับต้องกราบประทานอภัยนะครับเรื่องคลิปนะครับ อาจสิ มื้อวานนี่มันเข้าโหลดบ่ได้นะครับ ตัดต่อบ่ได้นะครับ ได้เป็นบางช่วงบางตอนนะครับ ควานโก้ก็คิดยากว่าสัญญาณ เพิ่นเจ้าของงานบ่เห็นนะครับ ก็เสียสิว่าตัวเพิ่นเนาะ ควานโก้ก็พยายามจน แก้ไขไปจน เกือบทุ่มนะครับจากบ่ายบ่ายสามโมงนะครับคือออกคลิปบ่ได้นะครับ ออกได้เป็นเป็นบางตอนนะครับ เห็นครับถ่ายยาว ก็ขอบคุณนะครับท่านดอกเตอร์ชยานันท์นะครับอีกรอบนึงนะครับก็ได้อุปถัมภ์นะครับสร้างยี่สิบหกเชือกนะครับสำหรับหมู่บ้านเนี่ยก็ควานโก้ก็ได้ ทำไปนะครับ ให้ตามความจำนงของท่านนะครับได้เรียบร้อยนะครับยี่สิบ ถึงที่บ่ครบก็เหลือน้อยนะครับ ก็เข้าใจกันแล้วนะครับ ครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ ควานโก้ก็สิมีเรื่องเล่านะครับ มาบอกแม่ๆนะครับพี่ๆน้องๆที่เก่าครับ มื้อนี้ก็ควานโก้ก็สิรับ นะครับรับ คะแนนนะครับมาจาก คุณแม่นะครับคุณแม่ไพ่ของเฮานี่นะครับเพิ่น พำนักอยู่ฮ่องกงนะครับคุณแม่ไพ่ก็เป็นคนที่ว่าซอยเหลือมาตลอดคือกันนะครับ ตั้งแต่ควานโก้เข้าวงการมานะครับ วงการ YouTube นะครับ ท่านก็ให้ความช่วยเหลือมาตลอดนะครับไม่ว่าแต่เรื่องอิหยังก็แล้วแต่นะครับ ถึงสิ ช้าถึงสิเร็วกันอ่านคอมเมนต์ปุ๊บท่านก็สิให้ความช่วยเหลือทันทีนะครับก็กราบขอบพระคุณนะครับ มื้อนี้ก็สิพา นำคะแนนนะครับที่ท่านมอบให้นะครับ ไปมอบนะครับ มอบไข่มอบ มาม่านะครับ คือเก่าล่ะครับตาม ตามของเพิ่นนะครับ เพิ่นเคยมอบแบบใดนะครับมอบไข่มอบมาม่านะครับมอบน้ำมันนะครับ มื้อนี้ควานโก้ที่นำไปมอบสามครอบครัวนะครับสามครอบครัวนะครับที่ควานโก้เคยเว้าไว้นะครับอยู่ สวนเก่าสวนเก่าที่ควานโก้เคยอยู่นะครับ เป็นจำนวนสามชุดนะครับ สามชุด นะครับมาม่าลังไข่แผงนะครับ แล้วก็ น้ำมันนะครับแล้วก็สิมีคะแนนให้เพิ่นแน่ติดปลายน่วมไปแน่นะครับพอได้เติมน้ำมูกน้ำมันนะครับ มื้อนี้ก็สิไปบายนะครับ เดี๋ยวจะได้ควานโก้ก็สิ ปล่อยคลิปออกไปนะครับ ก็ขอกราบขอบคุณคุณแม่ไพ่นะครับคุณแม่ไพ่นะครับของเรานะครับที่ท่านได้พำนักอยู่ฮ่องกงนะครับก็ ที่โน่นก็เริ่ม จะดีบ้างไม่ดีบ้างนะครับเรื่องโควิดนะครับแต่ท่านก็ยัง ให้ความเมตตานะครับสงสารควานโก้นะครับและช้างอีกหลายเชือกนะครับเช่นกันนะครับก็กราบขอบพระคุณคุณแม่ไพไว้ด้วยนะครับ วันนี้ควานโก้จะไปมอบสามครอบครัวครับ ครอบครัวละหนึ่งชุดใหญ่ๆนะครับไข่กับมาม่ากับ น้ำมันนะครับเครื่องได้ครบนะครับแล้วก็มีคะแนนให้นิดหน่อยครับผม ครับวันนี้ก็ควานโก้ก็ขออวยพรนะครับให้ คุณแม่คุณแม่ไพของเรานะครับวันนี้ก็จะได้ไปควานโก้จะได้พาไป ทำบุญนะครับก็ขอให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนานะครับคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองนะครับ ขอให้ท่าน เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนะครับไม่ว่าแต่เรื่องครอบครัวนะครับเรื่อง ถ้ามีลูกชายก็ให้เป็นลูกชาย ที่ มีสุขภาพแข็งแรงนะครับมีหน้าที่การงานที่ดีนะครับเจริญรุ่งเรืองทุกอย่างทุกประการนะครับถ้ามีลูกสาวก็ ขอให้มีลูกสาวสวยๆนะครับมีหน้าตาดีมี วุฒิการศึกษาที่ดีนะครับงานเกินงานเจริญรุ่งเรืองครับผม สำหรับคุณแม่ไปก็ขอให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ เป็นท่านผู้ใหญ่ใจดีของควานโก้อีกคนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ควานโก้ก็ขอฝากไว้นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้ควานโก้ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับช่องรุ่งเรือง แฟมิลี่นะครับ ครับผมวันนี้ก็ ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อขอบคุณครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนสวัสดีครับ